นายสมชัยศรีสุทธิยากรนะคะก็เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะมีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าท่านนั้นมีการทำเกินหน้าที่โดยระบุว่าผลการหารือกับทางสองพรรคการเมืองส่วนใหญ่นะคะก็แนวโน้มออกมาไม่ดีเนื่องจากมีความเห็นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ระบุว่าเมื่อวานนี้ได้หารือกับตัวแทนของพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์เรียบร้อยแล้วโดยได้นำเสนอชุดความคิดที่จะหวังช่วยคลี่คลายเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบันให้กับทั้งสองพรรค แต่จากการหารือในครั้งนี้สรุปว่ายังไม่มีข้อยุติว่าทั้งสองพรรคนั้นจะยอมรับชุดความคิดดังกล่าวหรือไม่ แนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ไม่ดีเท่าใดนักเนื่องจากมุมมองของทั้งสองพรรคยังมีความแตกต่างกันอยู่แต่เชื่อว่าหลังจากนี้ทั้งสองพรรคคงจะนำชุดความคิดที่ได้เสนอไปหารือกันว่าจะเป็นความคิดหรือวิธีการที่จะช่วยให้เกิดผลดีกับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันหรือไม่ ทั้งนี้นายสมชัยมีความต้องการให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปทั้งที่ไม่สามารถทำได้ตามกฎหมายและเป็นกกต.ที่มีหน้าที่จัดการการเลือกตั้ง ส่วนพรรคประชาธิปัตย์บอยคอตการเลือกตั้งเพื่อสนับสนุนการตั้งสภาประชาชนของนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาคดีกบฏ ส่วนการประชุมกกต.วันนี้เพื่อที่จะวินิจฉัยขยายเวลารับสมัครเลือกตั้งจากกรณีที่ม็อบประชาธิปัตย์ปิดล้อมสถานที่รับสมัครจนไม่สามารถเปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขตในพื้นที่ภาคใต้ได้ ช่วงเช้านะคะนางสุดสงวนสุดศรีสอนนะคะซึ่งก็เป็นตัวแทนของกลุ่มปวงชนชาวไทยยื่นหนังสือต่อกกต.เพราะเห็นว่าที่ผ่านมากรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ทั้งห้าคนละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่ โดยจะเห็นได้จากเจ้าหน้าที่กกต.ไม่เคยลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ผู้สมัครไม่สามารถเข้าสมัครในพื้นที่ภาคใต้ได้ รวมถึงไม่แสดงความมุ่งมั่นที่จะจัดการเลือกตั้งให้ทันภายในวันที่สองกุมภาพันธ์ ไม่เคยดำเนินการแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้ง และก็ไม่เคยรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของสิทธิหน้าที่ในการเลือกตั้ง ทั้งนี้หากไม่แก้ไขปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงานให้ถือว่ากกต.นั้นไม่มีความเป็นกลางไม่เลื่อมใสในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย